สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน เจอกันวันนี้ครูต่ายจะมาเฉลย แบบฝึกหัดหน้า 26 ค่ะ เปิดหรือยังคะเราจะมาดูกันว่าที่นักเรียนทำไปถูกหรือเปล่านะ เริ่มที่ข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 โจทย์ว่ายังไงคะ413 บวก 7,316 ค่ะ หลักเดียวกันบวกเข้าด้วยกันเลยนะคะ อันนี้จะง่ายอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่มีการทดใช่ไหมเอ่ย เริ่มเลยค่ะ บวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักที่อยู่ขวามือค่ะ หลักหน่วยคือ 3 กับ 6 ค่ะ 3 บวก 6 ได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 9 บวกหลัก 10 ค่ะ 1 10 บวก 1 10 ได้ 2 10 ค่ะ บวกหลักร้อย 400 บวก 300 ได้ 700 ค่ะ และหลักพัน หลักพัน 7 ไม่มีตัวบวกใช่ไหมคะ หรือว่า 7,000 บวก 0,000 เท่ากับ 7 ค่ะ คำตอบข้อนี้คือ 7,729 ค่ะ ตอบเอามาตอบเป็นเลขไทยนะคะ ถูกไหมเอ่ย ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 421 บวก 5,372 ค่ะ 3 หลักบวก 4 หลักนะคะ บวกที่หลักหน่วยค่ะ 1 หน่วยบวก 2 หน่วยเท่ากับ 3 หน่วย บวกหลัก 10 2 10 บวก 70 ได้ 90 บวกหลักร้อย 400 บวก 300 ได้ 700 ค่ะ และหลักพัน 5,000 บวก 0,000 เท่ากับ 5,000 ข้อนี้ตอบ 5,793 ค่ะ เด็กๆถูกหมดแน่เลยครูต่ายเดาได้ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 8,250 บวก 1,035 หลักหน่วยเลยค่ะ 0 หน่วยบวก 5 หน่วยเท่ากับ 5 หน่วย หลัก 10 50 บวก 30 ได้ 80 หลักร้อย 20 ไป 200 บวก 0 เท่ากับ 200 ค่ะ หลักพัน 8,000 บวก 1,000 เท่ากับ 9,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 9,285 3 ข้อแล้ว ใครถูกหมดหรือบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อ 4 812 บวก 2,160 2 หน่วยบวก 0 หน่วยเท่ากับ 2 หน่วยค่ะ หลัก10 1 10บวก 60 เท่ากับ 70 ค่ะ หลักร้อย 800 บวก 100 เท่ากับ 900 ค่ะ และหลักพัน 2,000 บวก 0,000 เท่ากับ 2,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 2,972 ค่ะ ต่อเอามาตอบเป็นเลขไทยนะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคหรือว่าคอมมานะคะ ที่ 3 หลักแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่นะคะ ต่อไป ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 21,261 บวกด้วย 8,532 บวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วย 1 หน่วยบวก 2 หน่วยได้ 3 หน่วยค่ะ หลัก 10 60 บวก 30 ได้ 90 หลักร้อย 200 บวก 500 ได้ 700 หลักพัน 1,000 บวก 8,000 ได้ 9,000 และหลักหมื่น 20,000 บวก 00,000 ได้ 20,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 29,793 ค่ะ ข้อสุดท้ายของหน้านี้ ข้อ 6 5,126 บวก 92,101 นะคะ หลักหน่วยค่ะ 6 หน่วยบวก 1 หน่วยได้ 7 หน่วยค่ะ หลัก 10 2 10 บวก 0 10 ได้ 2 10 ค่ะ หลักร้อย 100 บวก 100 ได้ 200 หลักพัน 5,000 บวก 2,000 ได้ 7,000 ค่ะ และหลักหมื่น 90,000 บวก 00,000 ได้ 90,000 ข้อนี้ตอบ 97,227 ค่ะ ใครถูกหมดบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ หน้าต่อไป หน้า 27 นะคะ ข้อนี้ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปเองนะคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นที่ 2 จำนวน และขีดเส้นใต้ 2 เส้นที่ผลลัพธ์ด้วยนะคะ อย่าลืมตั้งหลักให้ตรงกันนะคะเด็กๆ หลักเดียวกันบวกเข้าด้วยกันค่ะ ข้อ 1 ค่ะ 5,192 บวกด้วย 73,106 บวกที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ 2 หน่วยบวก 6 หน่วยได้ 8 หน่วยค่ะ หลัก 10 90 บวก 0 10 ได้ 90 หลักร้อย 100 บวก 100 ได้ 200 หลักพัน 5,000 บวก 3,000 ได้ 8,000 ค่ะ และหลักหมื่น 70,000 บวก 00,000 ได้ 70,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 78,298 ค่ะ ข้อแรกถูกไหมเอ่ย ต่อไปนะข้อ2ค่ะ ข้อ2 ข้อนี้จำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนใส่ตัวเลขให้ตรงกันด้วยนะคะ 63,051 บวก 6,305 นะคะ นักเรียนจะเอาจำนวนใดตั้งก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูต่ายเอาจำนวนที่มีหลักเยอะนะคะ หลักมากกว่าตั้งนะคะ หลักหน่วยค่ะ บวกหลักหน่วย 1 หน่วยบวก 5 หน่วยได้ 6 หน่วยค่ะ หลัก10 50 บวก 0 10 ได้ 50 ค่ะ หลักร้อย 0 ร้อยบวก 300 ได้ 300 หลักพัน 3,000 บวก 6,000 ได้ 9,000 ค่ะ และหลักหมื่น 60,000 บวก 0 หมื่นได้ 60,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 69,356 ค่ะ ข้อ 2 แล้ว ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 12,559 บวก 63,000 ค่ะ ข้อนี้จำนวนหลักเท่ากันนะคะ 5 หลักเท่ากัน เรา บวกตั้งหลักให้ตรงกันเลยค่ะ บวกหลักหน่วยเลยนะคะ 9 หน่วยบวก 0 หน่วยได้ 9 หน่วยค่ะ 50 บวก 0 10 ได้ 50 500 บวก 0 100 ได้ 500 หลักพัน 2,000 บวก 3,000 ได้ 5,000 และหลักหมื่น 10,000 บวก 60,000 ได้ 70,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 75,559 ค่ะ ถูกไหมคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 65,540 บวกด้วย 24,359 ข้อนี้ก็มีหลักเท่ากันนะคะ ใส่หลักให้ตรงกันเลยค่ะ บวกที่หลักหน่วย 0 หน่วยบวก 9 หน่วยตอบ 9 หน่วยค่ะ หลัก 10 40 บวก 50 ได้ 90 หลักร้อย 500 บวก 300 ได้ 800 หลักพัน 5,000 บวก 4,000 ได้ 9,000 หลักหมื่น 60,000 บวก 20,000 ได้ 80,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 89,899 ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 88,454 บวก 11,234 ข้อนี้ก็มีหลักเท่ากันนะคะ บวกที่หลักหน่วยเลยค่ะ 4 หน่วยบวก 4 หน่วยได้ 8 หน่วยค่ะ บวกหลัก 10 50 บวก 30 ได้ 80 บวกหลักร้อย 400 บวก 200 ได้ 600 หลักพัน 8,000 บวก 1,000 ได้ 9,000 ค่ะ หลักหมื่น 80,000 บวก 10,000 ได้ 90,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 99,688 ค่ะ ต่อไป 38,759 บวก 50,240 ข้อนี้ก็มีหลักเท่ากันใช่ไหมคะเรียน ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะเด็กๆ บวกที่หลักหน่วยเลยค่ะ 9 หน่วยบวก 0 หน่วยเท่ากับ 9 หน่วย 50 บวก 40 ได้ 90 700 บวก 200 ได้ 900 8,000 บวก 0,000 ได้ 8,000 และหลักหมื่น 30,000 บวก 50,000 ได้ 80,000 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 88,999 ค่ะ ใครถูกหมดบ้างเอ่ย ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ